ครับทุกคน มาตกเบ็ดคือเก่าแล้วครับ ปลากด เพิ่งจะมาถึงครับ โยนเบ็ดยังไม่ทันแล้วเลย ใส่เหยื่อก่อน ลงไปแล้วหลังหนึ่งอยู่นั่น เดี๋ยวดูนะครับว่าจะกินบ่ ที่ใหม่ครับ อันนี้เหมาะขนาดเลย แต่เสียดายฮ้อน ตกเบ็ดตอนกลางวัน มาครับ มาดูผลงานกันเนาะวันนี้ เป็นยังไง นั่น มันกิโล หลังนี้จอดแล้วทุกคน นั่นนั่นนั่น โยนเบ็ดแบบไม่ต้องมีไม้ค้ำ ก้มหัวลงหน่อยเนาะ อันนี้แบบเด็ดๆ เลย คลิปไม่มีการตัดต่อนะครับ โอ้ แดดแรงแท้ แต่ว่าเวลาโทรศัพท์ถูกแดด ฮ้อนแดดครับ โอ้โห เป็นไงทุกคน ของแท้ไหมทุกคน แท้ไหมทุกคน โว้ ขนาดของแท้ แท้ แท้ แท้